กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกับผม มิชชั่นจี นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับ กับกิจกรรมแข่งขันร่อนเวหานะ วันที่ เจ็ด แล้วนะครับ นี่สนามที่ เจ็ด วันที่ เจ็ด แล้วนะ จุดที่เราจะไปแข่งครับ จุดนี้นะครับ นี่บริเวณนี้วาร์ปมาจากดันเจียนก็ได้ แล้วก็ปีนขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับ โอเค กดออก
向こうに何か変なものがあるみたい。
ก็สนามเป็นยังไงนะก็เริ่มกันเลยดีกว่า
見に行かないの？見に行かないの？
อ๋อ ปั๊บ ฮึชบโอ้ เฮ้ย รอบนี้มาแปลก ไปแล้วครับ หนึ่งเหรียญ กดตัว อี ในการลอยตัว ว้าว ว่ามีไอตัวโคลนด้วย นี่ก่อน แหน่อืม เหรียญอยู่ต่ำกว่าวง ไอวงพุ่งตัวมากเลยครับ นี่ไอตัวที่โดนแล้วกระเด็นก็มา
ビューン。
แหม่มาครบเลย เอ้ย เลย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  เฮ้ย อื้อหือ ผมมาครบเลย มาครบทุกอันเลย เหรียญของเราขยับได้ด้วยนะ เพิ่งจะสังเกตนะครับ เหรียญของเราขยับขึ้นลงได้ด้วย
ビューン。
ตอนนี้ผมยังเหลือสองเหรียญนะ เนี่ย เหรียญขยับขึ้นลงได้ด้วย หนึ่งนาทีสี่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ビューン。
โอ้ย จะขยับไปไหนอีกหนึ่งเหรียญนะ มันอยู่ตรงไหนล่ะ อ่า อยู่ข้างหน้านี่
いくよー。
หนึ่งนาทีสิบวิ หนึ่งนาทีเก้า หนึ่งนาทีแปด เอาหนึ่งนาทีเก้า สองหมื่นแปดนะครับ ผมลองคำนวณว่าน่าจะประมาณหนึ่งนาทีสิบห้านะ ในการทำสนามนี้นะ เวลาเหลือหนึ่งนาทีสิบห้าเนี่ย คุณน่าจะผ่านเควสสนามนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่อีกรอบนะ
ビューン。
พยายามเข้าวงเก็บพลังงานนะครับ ผมรู้สึกว่าด่าน เอ่อ สนามที่เจ็ดเนี่ย มันค่อนข้างต้องใช้
私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。
ความสามารถแทบจะทั้งหมดเลย
ビューン。
เฮ้ย เลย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 สิ โอเค ไป ไปได้ไป พุ่งตัว พุ่งตัวใช้ได้สองครั้ง เก็บไว้หนึ่งครั้ง ไม่เก็บแล้วใช้ไปหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย แย่แล้ว เจ้าเหรียญ
任せてちょうだい。
เหรียญนี่ก็พยายามเหลือเกิน หนีเราเหลือเกิน ไม่รู้จะหนีไปทำไม หนึ่งทีสามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า โอเคนะครับ หนึ่งนาทียี่สิบห้านะครับ เป็นแต้มขั้นต่ำเลยนะ แต้มขั้นต่ำเลยนะครับ สำหรับด่านนี้นะ นี่หนึ่งทียี่สิบห้านะครับ แต้มขั้นต่ำ ใครน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ครับ น้อยกว่าก็แพ้ไปนะครับ กลับไปเริ่มใหม่ ส่วนมากกว่าก็รอดตัวไปนะครับ สำหรับสนามที่เจ็ดนะ โอ้ผมว่ายากอยู่ ยากอยู่ ค่อนข้างยากอยู่ คุณต้องเก็บพลังงานไว้ช่วงท้ายๆนะครับ พยายามเก็บช่วงท้ายๆแล้วประคองหลบอุปสรรคให้ดีนะ โอเค เราไปรับรางวัลกันดีกว่านะครับ การแข่งขันร่อนเวหานะ รายละเอียด โอเค รายละเอียดเข้ามาที่ทะยานทะลุพิกัดนะครับ สนามที่เจ็ดนะ รับรางวัล หนึ่งหมื่น นะครับ โอเค รางวัล สองหมื่น นะ โอเค แล้วก็ สามหมื่น นะ โอเค เรียบร้อย ครบนะครับ รับรางวัลสนามที่เจ็ดแล้ว
少し体を動かしたいな。
โอเค ก็สำหรับกิจกรรมการแข่งขันร่อนเวหานะครับ สนามที่เจ็ดวันที่เจ็ดนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ รีบทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลากิจกรรมแล้ว สำหรับวันนี้ ผม มิชชั่นจี ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบกด like ได้ครับ subscribe ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ